หมู่บ้านไม้ดัดบ้านแข้ ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ระหว่างอำเภอแก้งคร้อถึงอำเภอภูเขียว ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสี่ จากจังหวัดชัยภูมิ และ สาม กิโลเมตรก่อนถึงตัวเมืองอำเภอภูเขียวะ เมื่อเดินทางมาถึงหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสี่ จะเห็นร้านจำหน่ายต้นไม้เรียงรายตลอดสองข้างทาง มีทั้งไม้ดัดไม้ขุดล้อมต่างๆ เรียงกันอยู่อย่างละลานตาหมู่บ้านไม้ดัด บ้านแข้ถือเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมไม้ดัด เพราะชาวบ้านแข้เป็นผู้ริเริ่มการทำไม้ดัด ข่อยดัดตะโกดัดตั้งแต่ขั้นตอนการขุดหาต้นไม้ การนำมาดัดจัดแต่งทรง ตลอดจนถึงการนำออกมาจำหน่ายและการวางจำหน่ายสองข้างทาง กระบวนการเหล่านั้นเกิดขึ้นที่บ้านแข้ และเป็นฝีมือของชาวบ้านแข้ที่สืบทอดกันมา จนกลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้หลักให้กับชาวบ้านแข้หลายๆครอบครัวในทุกวันนี้ หมู่บ้านไม้ดัดบ้านแข้ มีต้นไม้จำหน่ายหลายชนิดเช่น หนึ่ง ต้นตะโกที่นำมาตัดจก หรือดัดเป็นช่อรูปสัตว์ต่างๆ ราคาถูกเพราะหาง่ายและเลี้ยงง่าย สอง ต้นคอยนิยมนำมาตัดจุก และเลี้ยงช่อจนสวยงามราคาแพงกว่าต้นตะโกเพราต้องใช้เวลาเลี้ยงนานกว่าจะเต็มช่อ และโตช้าต้องการการดูแลรักษามากกว่าต้นตะโก สาม ต้นโมกส่วนใหญ่แล้วนิยมนำโมกป่ามาเสียบยอดเป็นโมกต่างๆ เช่น โมกแก้ว โมกด่าง โมกหัวงอก และโมกทองเป็นต้น สี่ ต้นมะค่า เป็นไม้โชว์ลำต้นที่เป็นเอกลักษณ์ โชว์ความสวยของต้น เลี้ยงง่ายและสวยงาม ห้า ต้นชะฮกเกี้ยน นำมาดัดเป็นรูปสัตว์ต่างๆ และรับทำตามสั่ง หก ไม้ป่าต่างๆที่สามารถหาและนำมาดัดได้เช่น ต้นโพต้นไทรต้นมะขามเป็นต้น เจ็ด ไม้ขุดล้อม ไม่ได้นำมาดัดแต่นำไปประดับสถานที่ที่ต้องการร่มเงาแบบเร่งด่วน ส่วนใหญ่เป็นไม้ป่าขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ รู้จักเมืองไทย รู้จักแหล่งท่องเที่ยวไทย เที่ยวเมืองไทยกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย